สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lung Gaming กันนะครับ ก็ใครที่ หลงเข้ามาดูช่องลุงแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลุงนิดนึงนะครับ ถ้าชอบสไตล์ลุงนะ ก็ อยู่กันในเกม อันไหนนะ เข้ามาเล่นก่อน เพราะว่ามัน ใช้เวลาไม่ต้องเยอะอะไรมากแล้วมันก็ไม่ต้อง มีอะไรมากมายนะ เพราะว่าเข้าเกมมาปุ๊บเนี่ย พอเข้าด่านปุ๊บเนี่ย อย่างตอนเนี้ยนะ เข้าด่านมาปุ๊บเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะได้ตัวละครอะไรมาเล่นนะ อย่างตอนนี้ก็ได้ MP5 กับปืนเลเซอร์นะ มันก็ ถือว่าอันนี้แต่อยากได้ ปืนอัมพาตซะมากกว่า แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปหาเปลี่ยนเอาข้างในได้นะครับ ไปลุยกันดีกว่า วันนี้พอมีเวลานะ ก็ มาอัดคลิปให้ทุกคนนะ <coughs> เดี๋ยวผู้ติดตามจะหายหมด ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันนะครับ มาครับ ซอมบี้ไหลมาแล้วเวฟแรก เวฟแรกนะครับ ยังไม่โหดอะไร แต่ตอนเนี้ยเรายังตัวละครเรา ยัง ไม่แรงนะ ยัง อ่อนดอยอยู่นะ เอาอะไรดีอะเอาโจมตี ธาตุละกันเมื่อกี้มีตัวนี้มาตัวหนึ่ง มา ผสมสิครับ ผสมไปเลยสังเคราะห์ไปนะ มันก็จะได้ตัวหนึ่ง ปืนระเบิด ไม่เอาดีกว่า ขอรีสักทีหนึ่งโอ้โห ปืนลูกซอง มันให้เราเล่นโหดนั้นนี่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอา อันนี้ปิดตัวก่อนแล้วกัน โอเค โกโก้ ลุย เนี่ยแบบว่ามันเป็นเปิดสุ่มมานะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ปืนนะ ได้ไม่ใช่ไปได้ปืน ได้ตัวอะไรมาเล่นนะ มันก็ต้องคิดวิเคราะห์กันนิดนึงนะเกมนี้ เพื่อให้เซฟฐานได้นะ ไกลเกินระยะ <laughs> ถ้าเกิดใครใจร้อน ไม่อยากรอนานก็กดจิ้มได้นะ ถ้าระยะปืนมันยิงกันถึงนะ มันก็กดจิ้มได้เลย ไปเวฟที่2เคลียร์แล้ว เพิ่มระยะยิงสิครับ ให้มันไกลขึ้น อันนี้เอาอะไรดีล่ะทีนี้ เอาอะไรดีล่ะทีนี้ คิติคอลแล้วกัน ใครดูวิดีโอก็จะได้เพิ่มอีก110นะ มา โอ้โห ให้มาแต่ปืนสั้น ยิงกันแต่ระยะสั้นๆทั้งนั้นเลยนะ รอบนี้ ไปลุย ไม่ค่อยถูกใจนะ มาแล้วซอมบี้เริ่มไวแล้ว โอ้กว่ามันจะยิงได้ช้ามาก ของ supply นะยิงก็จะได้ของนะ เรียบร้อยได้อะไรเอ่ย ป้อมปืนไฟ ป้อมปืนไฟป้อมปืนไฟไม่เอาดีกว่า เราเอาเป็นประหลอดดีกว่ามาใช้นะ เพราะว่าตัวเราไวทั้งนั้น MP5 ไม่ต้องกลัว ยิงโหดอยู่แล้ว นี่บอมเราเต็มแล้วนะแต่เราเอาไปใช้ ด่านที่มีบอสนะครับ โอ้โหให้มาแบบ นี่จะเอาอะไรอะตรงเนี้ย กำลังโจมตี นี่ ซื้อสิครับ ถ้าใครไม่อยากนั่นก็กดดูวิดีโอนะแต่อย่างที่ลุงบอกนะ ลุงไม่ค่อยมีเวลานะลุงก็อาศัยกดตรงนี้เอาแต่ถ้าลุงเล่นนอกรอบลุงก็จะดูนะ เพราะว่ามันจะเซฟ ครั้งสุดท้ายได้อะไร นี่ RPG เอาสิครับเอานี้ออกรีไซเคิลไป นี่เอา RPG ใส่เข้ามาแทน ไปลุยได้ มีตัวยิงไกลตัวหนึ่งแล้ว RPG เรา ไป ตอนนี้ยังไม่แรงนะ อุ้ยอย่างเยอะ ด่านสุดท้ายนี่ยิ่งโหดกว่านี้นะเวฟสุดท้ายไม่ใช่ด่านสุดท้าย เวฟสุดท้ายนะโหด แทบถึงป้อมเราอะแทบถึงพรมแดนเราเลยอะ เนี้ยมีแต่เอาปืนไวๆมา ไวและไกล โอ้โห เอาความเสียหายดีครับ เพิ่มระยะไปอีกที ไปเว็บสุดท้ายแล้วลูกซอง ลูกซองไม่เอา ไม่เอาดีกว่า สีม่วงนี่แหละ RPG รีไซเคิลไปเอาสีม่วงมานะครับ เอาอันนี้ รีไปด้วย เอา MP5 มา ลองดูสักทีนึงได้อะไร ดูอีกทีนึงไม่พอซื้อแล้ว ไม่พอซื้อแล้วไปลุยนะครับนี่รอบนี้โหดแล้วเจอบอสได้ RPG ม่วง บอสมาแล้ว บอสมาแล้ว มันเคลียร์ฉากหน้าให้หมดก่อน มาแล้วเอาระเบิดไปกินโอ้โห ดีนะได้ RPG ม่วงมา เคลียร์บอสได้ไวหน่อยโอ้ย เรียบร้อยบอสแตกไปแล้วสบาย นี่นะครับดีเลยได้ RPG ม่วงมานะ ก็เลยแบบเคลียร์ wave ได้ ผ่านอย่างสวยงาม ไม่โดน damage เลย เรียบร้อยผ่าน อัพปืนกันนะครับอัพปืนกัน ปืนไฟ อัพสิครับ RPG จัดไปไม่ RPG MP5 จัดไปให้เต็ม max อันนี้ใช้บ่อยนะ แล้วก็ปืนในนี่ ปืนอัมพาตนะ ใช่ไหมใช่ดิ อันนี้อัมพาต เดี๋ยวลุงดูก่อน เป็นอัมพาตนี่อันนี้ work นะ อันนี้ work ไป อัพไปเผื่ออันนี้ด้วยอันนี้เราก็ใช้บ่อยอันนี้ยิงไกลนะครับ แชร์กันไป2อันนี้ เต็ม นี้ได้อยู่ ฮึบ ฮึบ เอา RPG สิครับ จัดไปให้เต็มแม็ก เหลือไปอัพ ปืนระเบิด อันนี้ก็โอเคนะแต่ว่ามันยิง ระยะประชิดระยะใกล้นะ ระยะใกล้ไม่ค่อย work นะ ลูกซอง เบารายละเอียด เอาอะไรดีอะ ติดลูกซองไว้ก่อนแล้วกัน อย่างละหนึ่ง อย่างละหนึ่งไป ลุยกันต่อนะครับ มาลุ้นกันได้อะไรโอ้ยม่วงเลยปืนระเบิด ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้ refresh ฟรี1ครั้ง เอาไว้เผื่อได้ RPG เผื่อ โอ้โหหนักกว่าเดิม ไม่เป็นไร เซตนี้ก็ได้โอเค มาแล้วเว็บแรกนะครับมาแล้ว มาลุ้นกันว่ารอบนี้จะเละไหม โอ้โห มันยิงใกล้ไปนะปกติมันยิงไกลกว่านี้นะ MP5 มันอยู่ฝั่งโน้น ไปเว็บแรกไม่มีปัญหา ความเร็วโจมตี ประสาทสัมผัสให้ไวขึ้นโอ้โหมาถึงก็แจกลูกซองเลยล่ะทุกคน เอาปืนระเบิดไปแล้วกัน ลองรีดูอันหนึ่ง นี่อัมพาตเรามาแล้วไปจัดไป เวฟที่2 4ตัวเลยนะ ปืนอัมพาตอยู่ ริมสุดเลยนะ มี4นัด ไป บอกแล้วอัมพาตดีเห็นไหมทุกคนมันจะช่วยชะลอนะ ช่วยชะลอ แบบ อัมพาตสัก2ตัวนะ RPG ม่วงสักตัวหนึ่ง แล้วก็ปืนยิงไวๆสัก2ตัวว่าเอา อยู่แล้ว แต่ว่าจะได้หรือเปล่านะ แต่ว่าจะได้หรือเปล่านี่เอานี้จะได้แรงขึ้นอีก ไม่มีอะไรครับความเร็วโจมตีเหมือนเดิม ไม่เอา รีเฟรชไป ปึ๊บ เอาสิอันเนี้ย เห็นไหมมาสังเคราะห์รวมกันจะเป็นระดับสีฟ้านะ จัด MP5 มาก่อน1ป่ะ คนเยอะกว่าอุ่นใจกว่านะ นี่อัมพาตยังแบบ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะถ้าอัม ไอที่ลุงไปเล่นไปลองเล่นอยู่อ่ะ โอ้โหอัมพาตนี่ลุงอัพไปเยอะละ แบบ ยิงแบบ ซอมบี้ไม่เดินเลยอ่ะ ยิงไว้ดีแบบซอมบี้ อยู่กับที่เลยเหมือนโดนน้ำแข็ง เหมือนโดนน้ำแข็งกันเลยนะทีเดียว ไป โอ้ม่วง EXP เพิ่มขึ้น Critical เอา Critical ดีครับเว็บที่4แล้วสีม่วงแจกอะไร ลูกซอง โอ้ยแจกลูกซองไงดีล่ะ ลูกซองมัน ใกล้นะขออีกทีนึง นี่ รวมสิครับ รีไซเคิลไป อย่างที่ลุงบอก RPG มา มี RPG อุ่นใจ จัดไปก่อนเลย หนึ่งตู้มไม่แตกด้วย เพราะมันเบาอยู่นะ แต่ลุงยังไม่เคยลองเล่น RPG 4ตัวเลยนะลุงว่าเอ้ยไม่ใช่4 4 5ตัวลุงว่าไม่น่าจะรอดนะ RPG 5ตัวนี่อาการน่าจะหนักอยู่ <laughs> แต่เดี๋ยวให้ลุงมาลองเล่นดูดีกว่านะ แต่ขอแรงกว่านี้ก่อนนะเพราะดูจากสภาพตอนนี้ไม่ไหวแน่ไปเว็บที่5เพิ่มความเสียหาย จัดระยะเข้าไปอีก ของดีไหม MP5 นี่รีไซเคิลทิ้งไป เอาของใหม่เข้ามาไปขอ RPG ม่วง ไม่เป็นไรครับ จัดไป ปึ๊บ ม่วง เอานี้ออกสิครับ เอานี้ม่วงเข้ามาแทนไปสวยงามลุยเว็บสุดท้าย มีซอมบี้ตัวไวเข้ามานะไปกดแล้ว โอ้โหไม่โดนบอสเลย ไม่โดนบอสเลย โอ้ยงานนี้แย่แล้ว แย่แล้วประชิด หน้าค่ายแล้วบอส ประชิดหน้าค่ายแล้วโอ้ยแตก เฉียดฉิวเฉียดฉิว เฉียดฉิวกันไปเลย ยังไงก็ต้องเอาโจมตีไวไว้ก่อนนะดีที่สุดนะลุงบอกได้เลย ไป ได้เพชรเพิ่มแล้ว ซอมบี้นะ นี่เราปลดล็อกซอมบี้ไป เรียบร้อยแล้ว ได้120เพชรนะครับ ไป เอ้ยอัพก่อนอัพก่อน นี่ปืนอัมพาตเราใช่ไหมถ้าลุงจำไม่ผิด ไม่ใช่ทะลุทะลวงไม่เอา ไม่เอา อัพดาวไม่มีปืนอัพดาวนะครับ ไป ตรงนี้ก็เอาเพชรมา แลกซื้อได้นะครับ เอ้ย ตายกดผิดนิ้วไปโดน นิ้วไปโดนถึงกับงานงอกเลยทีเดียวนะ โอ้โห ปืนระเบิด จิ้มเลยไม่จิ้มจิ้มไปโดนปืนระเบิดนะ มันก็จะมาเนี่ย ก็จะมีแถบตรงเนี้ยนะที่เราต้องไปปลดล็อก เมื่อกี้ที่เราได้ปืนระเบิดมาเนี่ยอันนี้นะ มันก็จะมาเพิ่ม ตรงนี้นะ โอเคไปลุยกันต่อ อีกสักเกมนะครับ มาลุ้นกันได้อะไร โอ้ ไม่ดีสักอันเลยอะ ไป ฮึบฮึบ โอ้โห ยังไงก็ต้องเอาแล้วล่ะทุกคน แต่ถ้าเมื่อกี้นี้ดูวิดีโอเอาปืนม่วงก็ยังโอเคกว่านะ ไป รอดกันได้ รอดมากันได้นะครับ ไป เพิ่มระยะ โอ้โห มา มันไม่ต้องเลือกอะไร เอา4ตัวไว้ก่อน <laughs> ของหนักทั้งนั้น ของหนักทั้งนั้นลุงบอกเลย เอา RPG ไปให้มันกิน เอา RPG ไปให้มันกิน เอา RPG ไปให้มันกิน ที่ลุงกดนี่คือเอา RPG นะ เพราะว่า RPG มันหลอยไกล แต่ ปืนระเบิดก็โอเคอยู่นะ แต่ก็มันจะทำงานช้ามาก มีอะไรเอานี้สิครับ ตังเพิ่ม เอาความเสียหายไป ไม่ดูครับวิดีโอ ขออะไรที่ดีกว่านี้หน่อย ปืนระเบิดมาอีกแล้วทุกคน สั่งเคาะไป เราจะพอไหมตังเราซื้อ3อันตรงนี้ ซื้ออัมพาตก่อนนะ โอ้ หมด สั่งเคาะไป ไม่มีตังแล้ว ลุย 4ตัวเหมือนเดิมนะครับ แต่ ที่ดีกว่าคือมีปืนระเบิดกับปืนอัมพาตนะทุกคน โอ้ยพัดกระจาย คริติคอลเกาะลดลง1ไม่เอา ตังค์อย่างเดียว เวฟที่3แล้วไม่น่ากลัว อันนี้มาเวฟที่4มีปืนอัมพาตครับใช่ไหม ปืนอัมพาต ให้เป็น MVP ไปเลยลุงนี่ สำหรับลุงนะปืนอัมพาตนี่ลุงให้เป็น MVP ไปเลย มาลุ้นกันได้อะไร ไม่ดีเลย ไป ปืนระเบิดกับปืนไกล ลองดูเอาปืนระเบิดอีกสักดอก ไปลุ้นดูอีกทีนึง ถ้าอันนี้รีไซเคิลอันนี้แล้วเอาอันนี้มาแทนดีกว่า สวยงามกว่า ไป ลุย เวฟที่4แล้ว เอายิงเข้าไปอัดเข้าไป โอ้ย ตอนแรกลุงว่าปืนสั้นปืนระเบิดไม่ค่อย work เท่าไหร่นะแต่พอมา ลองเล่นรอบนี้ ลุงว่าโอ้โหโดนกันได้หนึ่งดอกบอกยัง นะครับยัง โอ้โห ยังไม่ลดนะเลือดยังไม่ลด 1,320 เท่าเดิม เจอดอกเกือบโดนไปแล้ว เกือบโดนแล้วเอา critical ไปเลย ดอกเบี้ยมันยกระดาน ด่านสุดท้ายใช้ไม่ได้ผลละหมด เว็บสุดท้ายไม่เอาแล้ว นี่ปืนกระด้ง จัดไป รีไซเคิลอันนี้แล้วซื้ออันนี้เข้ามา จบ สวยงาม ไปลุ้นดูเดี๋ยวเผื่อ ขอปืน RPG ก็ได้นะ ขอ RPG ไม่มีให้เราเลยอะ ฮึบ สีม่วงมาลุ้นกันลูกซอง ขอสักรอบ RPG รอบนี้ ไม่มีไปเถอะบ๊ายบาย เคลียร์เวฟข้างหน้าออกให้หมดก่อน เอาระเบิดไปให้มันกินเลย เอาระเบิดให้มัน กินเลย ประชิดค่ายอีกแล้วประชิดค่ายอีกแล้ว สุดยอดนะครับ ผ่านกันมาได้ แทบประชิดค่ายปืนระเบิดก็ work เหมือนกันนะทุกคน นะตรงไหนต้องไป up ละ นะ ได้กุญแจอีกหนึ่งนะ ไปเปิดมาปลดล็อกกันดีกว่า นี่กุญแจมาอีกหนึ่ง ไว้เอาปืนระเบิดอีกอันนึง นะมันเข้าทางเข้าทาง ปืนระเบิดอีก โอ้ได้ธาตุมา50นี่ปืนระเบิดเราเมื่อกี้นี้ อัพเลยอัพหน่อยอัพหน่อย ใช่ไหม อัพเลยแรงอยู่แรงอยู่ โอเคโอเค อัพนี้สิครับ ไป เรา 180 ไม่เอาดีกว่า ไป กูโก้ ขออีกสักรอบติดใจ โอ้ได้อันนี้มาอัพก่อนเลย อัพก่อนเลย อัพก่อนเลย อัพก่อนเลยโอเค ไป ขออีกสักตานะทุกคนมาตาสุดท้ายไปลุ้นกันดีกว่า ได้อะไรดีๆมีอะไรให้เอามาโอ้โหอันนี้สวยงามเลย รอบนี้ถือว่าโอเลยครับ เรียบร้อย ชิวๆสองตัวนี้ชิวๆเลย มา โจมตีภาพครับผม RPG มาแต่หัววันเอาสิครับ MP5 จัดไปเล่นง่าย เวฟ2มี4ตัวเล่นง่ายเลยนะแจก แจก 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 มีไม่ใช่ ลุงเอา RPG ยัดใส่มันเลย เวฟที่2เล่นง่ายเลยเจอ RPG เข้าไป มี4ตัวแล้วเล่นง่ายเลย ความเร็วโจมตี ก็เอาความเร็วโจมตีเข้าไปอีกเป็น 10% นะ มาแล้วครับเอามาพาดเรา ครับเข้าขั้น ซุมโบยติดใจ จัดมา ลุย เจอปืนระเบิด โอ้ยติดเอากล่อง supply ไม่ได้เลยมีแต่ตัวเร็วๆวิ่งมา หมดเวลาไม่ได้กล่อง supply ไม่เป็นไร สู้ได้โอ้มีแต่ตัวเร็วๆวิ่งมา โอ้ supply เลย wave 3นี่แบบ มีตัวเร็วๆวิ่งมานะ นี่เลย RPG จะได้แรง จัดไป ยิงยาวๆ นี่แหละเข้าท่าเลย <laughs> อีกสักทีนึง RPG โอ้โหขอสักรอบ โหดร้ายมาก ให้แต่ ไม่เอาดีกว่า ไป แจกแล้ว แจกไปแล้ว ชิดประตูเมืองอีกแล้ว ตอนยังไม่แรงก็แบบนี้นะชิดประตูเมือง ชิดค่ายเราเลย ไป นะเอามาพาดนี่ลุงให้เป็น MVP จริงๆนะ มันเวฟสุดท้ายแล้ว เอาแมกกาซีนจัดยัดเข้าไป เพิ่มระยะหน่อย ม่วงโอ้โห ขอดีๆหน่อย ไม่ work เลยอ่ะ เอ้ย ให้มันแบบ เล่นมันๆหน่อย โอ้ โอ้ เอาไม่เป็นไร เอา ไซเคิลนี้ทิ้งก่อนเอานี้มาแทน โอเค ไป wave สุดท้ายแล้วทุกคน wave สุดท้ายแล้ว wave สุดท้ายกันแล้ว เคลียร์ตัวไวๆให้หมดเร็วๆตัวไวๆ เคลียร์ตัวไวๆให้หมด ตัวไวๆมันมาแล้วกดดิครับ กดดิครับโอ้โหไม่ได้โดนบอส ไป หมดแล้ว เล่นได้ บอสสลาย บอสถึงขั้นสลายเลยนะทุกคน เริ่มแรง โล่งครับเคลียร์โล่งเรียบร้อยนะครับทุกคน โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน เป็นไงเกม มันก็ต้องไปลุ้นเอานะว่า เขาจะส่งตัวละครอะไรมาให้เราเล่นนะถ้าส่งตัวดีมาเข้าทางมันก็เล่นง่ายนะ แต่ถ้าส่งแบบ ให้คิดหนักไม่ค่อยส่งเป็นของเป็นป้อมเป็นอะไรมาเงี้ย บางทีมันเลือกยากนะทุกคนนะโอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ไปแล้วล่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงด้วยนะครับบ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ไปก่อนแล้ว